ชีวิตความเป็นอยู่ของคนเราทุกวันนี้ ถือว่ามีความพร้อมหมดทุกอย่าง และหลายอย่างก็มากเกินจำเป็นต้องใช้ มีเหลือเฟือ มีการผลิต มีการค้นคิด มีการนำเสนอสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้มีสิ่งที่จะใช้สิ่งที่จะบริโภคนั้นมากเหลือเกิน จนกระทั่งเกิดความรู้สึกลำบาก ว่าจะเลือกเอาอะไรดี สิ่งของมีมาก สิ่งที่จะใช้สิ่งที่บริโภคมีเยอะ แต่ความจำกัดของเงินทองนั้นก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นบางครั้งก็เกิดความเครียดลึกๆขึ้นมาว่าอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่ เพียงแต่เสียดายว่าเงินไม่มีพอที่จะหาได้ทุกอย่างที่ถูกนำเสนอมาให้เป็นเครื่องล่อตาล่อใจ โดยแต่ละอย่างนั้นก็จะบ่งบอกข้างหลังในการโฆษณาว่าสิ่งต่อไปนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว สิ่งที่กำลังนำเสนออยู่นี่ถ้าไม่มีแสดงว่าชีวิตกำลังแย่แล้วและอื่นๆ วิธีการนำเสนอนั้นก็เป็นการนำเสนอแบบน่าดึงดูดใจ เริ่มต้นจากการนำเสนอสินค้าแต่ละตัว ใช้ดาราบ้าง บุคคลเด่นในสังคมบ้าง เพื่อนำมาเสนอและบอกให้เห็นว่า คนในระดับนี้ คนไหนที่มีอยากจะมีระดับ ก็ต้องมีอย่างนี้ ต้องใช้อย่างนี้ จนกระทั่งเกิดกระแสของการอยากลอกเลียนแบบ มันเป็นกระแสหนึ่งซึ่งนอกจากอยากลอกเลียนแบบแล้วอยากมีสิ่งที่คนเหล่านี้เขามีด้วย อย่างที่สองซึ่งใช้สำหรับการสนับสนุนส่งเสริมท้าทายให้คนซื้อให้คนบริโภคสิ่งต่างๆนั้นก็คือบุคคลที่เป็นเพื่อนบ้าน บุคคลที่ใกล้ตัว บุคคลที่เป็นเพื่อน เขามีฉันไม่มี บ้านนู้นมีบ้านฉันทำไมยังไม่มี และนี่ก็คือตัวที่ก่อให้เกิดมีความรู้สึกลึกๆว่าฉันยังขาดอยู่ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว ฉันก็ดำเนินชีวิตได้เป็นปกติสุข แต่เวลาที่มีการนำเสนอขึ้นมาแล้ว มันเกิดความรู้สึกว่าไม่มีไม่ได้ เกิดความร้อนใจ และต้องการจะได้มา เพื่อจะได้เทียบฐานะของผู้มีระดับก็ดี เพื่อจะได้เทียบหน้าเทียบตากับคนข้างเคียงก็ดี ทุกอย่างเหล่านี้มันเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดมีความสับสนขึ้น ความสับสนอย่างที่หนึ่งก็คือความสับสน ในระหว่าง สิ่งจำเป็น กับสิ่งฟุ่มเฟือย สิ่งจำเป็นเป็นสิ่งที่ต้องมีเพื่อดำเนินชีวิตเป็นปกติสุขและมีความสะดวกสบายตามอัตภาพ สิ่งฟุ่มเฟือยนั้นก็คือสิ่งซึ่งมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร เมื่อมีความสับสนที่สุด ก็เหลือแต่ อย่างเดียวนั้นก็คือ สิ่งที่อยากได้ จำเป็นหรือไม่จำเป็น จำเป็นหรือฟุ่มเฟือยไม่สำคัญแหละ แต่อยากได้เมื่อมีคำว่าอยากได้เข้าไป คำว่าจำเป็นกับคำว่าฟุ่มเฟือยก็หายไปโดยปริยาย และเป็นตัวหนึ่งซึ่งกระตุ้นทำให้เกิดมีความ รู้สึกว่าจะต้องได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้ให้ได้ในทุกวิธีการ มันเป็นการกระตุ้นทำให้เกิดมีความอยาก และความอยากนี้เองเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดมีปัญหาหลายๆอย่างขึ้นมา หลายๆครั้งเหลือเกินที่สิ่งที่ อยากได้ มันไปกระทบกับสิ่งจำเป็น สิ่งที่จำเป็นมีอยู่แล้วเงินทองน่าจะไปใช้สำหรับสิ่งที่จำเป็นเหล่านั้น ก็นำเงินทองมาใช้สิ่งที่อยากได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่ได้บางอย่างก็ไปขาดอีกบางอย่างที่จำเป็นสำหรับชีวิต สำหรับหลายคนอาจจะไม่คิดหน้าคิดหลังด้วยซ้ำไป ในเมื่อฉันไม่มีเงิน สิ่งที่ฉันอยากได้มันมีมันล่อตาล่อใจเหลือเกิน ฉันก็ไปเอาเงินของคนอื่น วิธีการทุจริตต่างๆก็เกิดขึ้น การที่จะชุบมือเปิบง่ายๆเขาอุตส่าห์หาเงินกันมาแทบเป็นแทบตายลำบากยากเย็นฉันก็ไปชุบมือเปิบเอาเงินเข้ามา ขโมยเข้ามาฉกชิงเข้ามาเพื่อได้ ในสิ่งที่ฉันอยากได้ และนี่คือสิ่งที่ สังคมทุกวันนี้กำลังเกิดขึ้นนั่นก็คือสังคมของบริโภคนิยม บริโภคนิยมก็คือ กระแสของความนิยมที่ทำให้เกิดมีความสับสน ระหว่างสิ่งจำเป็นกับสิ่งฟุ่มเฟือย สิ่งที่จำเป็นต้องมีกับสิ่งที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ กระแส บริโภคนิยม ทำให้เกิดมี คุณค่า ในสิ่งของขึ้น สิ่งของที่มีมันไม่เพียงแต่มีไว้ใช้ แต่มีไว้เพื่อประดับบารมี มีไว้เพื่อบอกให้เห็นว่าฉันมีศักดิ์ศรี ฉันมีคุณค่า สิ่งของแต่ละอย่างจึงถูกปั่นคุณค่า จนกระทั่งมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่มันเป็น โทรศัพท์มือถือมีไว้สำหรับทักทายพูดคุย คุยธุระกัน แต่เวลาที่ถูกนำมาปั่นให้เกิดคุณค่า โทรศัพท์ ก็เป็นเครื่องประดับ เป็นการบ่งบอกถึงระดับของฐานะ เป็นการบอกถึงระดับของรสนิยม เพราะฉะนั้นการทำให้คุณค่ามันเกิดขึ้นแก่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น ก็คือตัวที่ทำให้เกิดมีความสับสนขึ้น ระหว่างจำเป็น กับฟุ่มเฟือย สังคมทุกวันนี้จึงเป็นสังคมหนึ่งซึ่งอาจจะต้องกลับมาเรียกอะไรให้มันถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งจำเป็น นี่คือสิ่งที่ฟุ่มเฟือย หากว่าฉันมีเงินพอ หลังจากที่มีพร้อมทุกอย่างและใช้ในสิ่งที่จำเป็นทุกอย่าง ยังมีเงินเจียดเพื่อหาอะไรที่ฟุ่มเฟือยมาเป็นรางวัลให้แก่ชีวิตบ้าง นั่นคือสิ่งถูกต้อง แต่ถ้าสมมติว่า ไม่สามารถแยกแยะให้เห็นชัดเจน เหลืออยู่คำว่าอยากได้ เมื่อมีคำว่าอยากได้แล้ว เวลานั้นเงินมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ได้มาเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่รู้สึกพอ ได้รุ่นนี้มาแล้ว รุ่นหน้าฉันก็ต้องเอาให้ได้ รุ่นถัดไปฉันไม่มีไม่ได้แล้ว มันก็เกิดเป็นกระแสของการบริโภคนิยม ซึ่งบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการผลิต การนิยมต่างๆเหล่านี้ ก็คือผลกำไร และประโยชน์ที่พวกเขาได้รับ หากคนเรายังไม่สามารถแยกแยะ ในสิ่งที่ พึงมีกับสิ่งที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ และปล่อยให้คำว่าอยากได้อยากมีเข้ามาเป็นใหญ่ สถานการณ์ต่างๆมันก็จะย่ำแย่ลงและที่สุด สิ่งที่อยากได้นั้น ก็จะมีแต่อยากได้ยังไม่มีสิ้นสุด